กลับมาเข้าสู่หมอความมหาชนนะครับซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะสะเทือนใจคนในสังคมเป็นอย่างมากนะครับปรากฏเกิดเหตุการณ์ที่พ่อเนี่ยไปกักขังหน่วงเหนี่ยวลูกสาวแท้ๆวัยสิบเจ็ดปีแล้วก็ข่มขืนเป็นเวลากว่าหกปีท่านผู้ชมครับโชคดีที่น้องสาวเนี่ยช่วยเอาไว้ได้คือการช่วยของเขาคือยังไงรู้ไหมฮะเดินเนี่ยเดินเท้าไปเนี่ยพยายามไปหาขอความช่วยเหลือนะครับแล้วปรากฏโชคดีเหลือเกินที่บังเอิญไปเจอกับสายตรวจครับสายตรวจก็เลยถามว่าเอ๊ะน้องเป็นอะไรทำไมถึงร้องไห้น้องก็เลยบอกว่ายื่นเนี่ยฮะเป็นกระดาษแล้วก็เขียนด้วยข้อความที่พี่สาวเนี่ยฝากมาให้ให้ไปช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าพี่สาวเนี่ยถูกพ่อแท้ๆเนี่ยนะครับขังเอาไว้ในห้องแล้วก็ข่มขืนมาอย่างยาวนานหลายปีถามว่าทำไมถึงไม่แจ้งความโดยโทรศัพท์ล่ะก็เพราะว่าพ่อแท้ๆเนี่ยมีรหัสการเข้าสู่โทรศัพท์ของทั้งน้องสาวแล้วก็ของพี่สาวด้วยเหมือนกันเนี่ยเรื่องนี้ต้องชื่นชมอย่างแรกคือสายตรวจครับคุณโกศลวัฒน์
ครับสิบตำรวจโทวรชัยสิริอัตนะครับและสิบตำรวจโทนฤชิตก่อพงศ์ครับท่านเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจที่ผมอยากให้คนไทยช่วยกันปรบมือให้แล้วก็ยกย่องชื่นชม
ครับ
นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสองคนนี้นะครับคือตัวอย่างแล้ววันนี้สังคมไทยบอกว่าตำรวจพึ่งไม่ได้
อืม
ท่านดูสายตรวจสองคนนี้ครับพึ่งได้ไหมเพราะฉะนั้นเราจะไม่เหมารวมครับตำรวจที่ดีตำรวจที่ไม่มองข้ามปัญหาของประชาชนสนใจใส่ใจผมถามว่าชีวิตคนทั่วไปครับเราเดินไปตามท้องถนน
ครับ อืม
ถ้าเราเจอเด็กผู้หญิงร้องไห้คนหนึ่งเนี่ยเราจะสนใจเข้าไปถามไหมครับ หลายคนบอกอาจจะไม่นะเพราะว่าเราไม่รู้จักเด็กคนนั้นแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสองท่านนี้
แต่ตำรวจ ใส่ใจ
เข้าไปถามใส่ใจเขามีหน้าที่ตรวจสอบความสงบความเรียบร้อยในพื้นที่ในท้องที่เขาเข้าไปถามครับไปถามปุ๊บเด็กผู้หญิงนะครับอายุสิบสามปี
ฮะ
ส่งรูปให้ดูร้องไห้แล้วก็รูปที่พี่สาวเขียนไว้
ฮะ
นะฮะ
ค่อนข้างสะเทือนใจนะ
เห็นเรื่องสะเทือนใจเห็นไหมครับเขาตามเข้าไปในบ้านที่เกิดเหตุเลย
ครับ
วิ่งย้อนเข้าไปทันทีนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วก็ไปเคาะห้องนะครับนำพ่อออกมา
แต่ว่าการเข้าไปของตำรวจเนี่ยก็เข้าไปตามขั้นตอนนะมีการไปแจ้งนิติบุคคล
ครับ
มีการประเมินสถานการณ์เบื้องต้นว่าพ่อเนี่ยมีอาวุธไหมก็ถามถามน้องสาวก่อนนะครับว่าพ่อมีอาวุธไหมแล้วก็เข้าไปที่ห้องแต่คำถามแรกเลยที่พอหลังจากที่เจอน้องสาวเนี่ยข้างถนนนะพี่
ครับ
เขาถามว่าเชื่อใจพี่ไหม
ครับ
ถ้าเชื่อใจพาไปที่ห้องเลย
ครับ
เนี่ยคือคือสิ่งที่ต้องชื่นชม ตำรวจสองท่านนี้เพราะว่าเขาไม่ปล่อยปละละเลยแล้วมองข้าม เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เดินอยู่ข้างทางในวัยสิบสามปี
ครับ ผมว่านี่คือหัวใจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ
ฮะ
เป็นตำรวจชั้นประทวนแต่หัวใจเขาเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับที่เขาไม่เพิกเฉยต่อเหตุร้ายของเด็กเหตุร้ายของประชาชนเหตุร้ายของผู้หญิงโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังยืนร้องไห้
อืม อืม ครับ ครับ
นะครับ
พอเข้าไปในห้องเนี่ยเปิดเข้าไปในห้องปั๊บก็เจอเลยฮะเจอเจอพี่สาววัยสิบเจ็ดปีคือวิ่งออกมาเลยอ่ะ
ไปเคาะเลยนะฮะไปเคาะห้อง ครับ วิ่งสวนออกมาทันที
คือวิ่งเข้าไปแล้วตำรวจเห็นหน้าแล้วก็รู้เลยว่าโอ้โห คือน่าจะเป็นความจริง แล้วก็พยายามที่จะไปหาหลักฐานเพิ่มเติมปรากฏไปได้มา
ครับ
พ่อนี่แสบมากนะฮะ
ครับ
พ่อเนี่ยตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปเอาไว้อะ
ครับ
แล้วในโทรศัพท์มือถือยังมีหลักฐานชัดเจนหรือเรียกว่ามีภาพอนาจารต่างๆนานามากมายที่ถ่ายแล้วเก็บเอาไว้
ครับ
นี่คือความเป็นพ่อแล้วทำแบบนี้กับลูกสาวได้ยังไง แล้วหกปีอะครับ
ในข่าวบอกว่า พ่อก็ให้การปฏิเสธ
โอ้โห
เรื่องนี้นะครับให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนแต่ว่าทางกฎหมายเนี่ยครับ
ฮะ ฮะ
วันนี้เนี่ย
อืม
เทคนิคการสอบสวนหรือความเป็นมืออาชีพของพนักงานสอบสวนครับ
ครับ อืม
พนักงานสอบสวนจะสอบให้ได้ความจริงนะครับ
ครับ
ว่ามีการกระทำความผิดหรือไม่อย่างน้อยโทรศัพท์มือถือที่มีคลิปมีภาพเป็นวัตถุพยานแล้ว
อืม
ต่อจากนั้นก็คือพาเด็กเนี่ยไปตรวจร่างกาย
ครับ
เวลาสอบพยานเด็กเนี่ยครับจะมีสหวิชาชีพครับมีอัยการเข้าไปด้วย
อืม
มีนักจิตวิทยาด้วยนักสังคมสงเคราะห์มีทนายความเข้าไปด้วยนะครับใช้วิธีการคุ้มครองเด็กกฎหมายคุ้มครองเด็กที่จะเข้าไปคุ้มครองเด็กสองคนนี้ตั้งแต่น้องคนสิบสามนะครับที่เดินร้องไห้ก็ถูกสอบเป็นพยานนะครับน้องผู้หญิงที่เป็นพี่สาวก็เป็นผู้เสียหายนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการสอบสวนเด็กนะครับแล้วก็มีการคุ้มครองเด็กตามมาตรฐานนะครับการคุ้มครองเด็กที่เราจะดำเนินการสอบให้ได้ความจริงครับแล้วความจริงหลักฐานที่ปรากฏทั้งหมดก็จะไปสู่การดำเนินการเพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมาตอนนี้บอกว่า
ครับ อืม
พ่อปฏิเสธก็ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องห่วงครับกฎหมายให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเสมอแล้วก็จะดำเนินคดีดำเนินการไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏแน่นอนครับ
ทีนี้ผมอยากจะสะท้อนสังคมแบบนี้ครับว่าปกติส่วนใหญ่สังคมเราเนี่ยเป็นสังคมที่ส่วนใหญ่เด็กจะพูดแล้วเด็กจะไม่มีความน่าเชื่อถืออย่างเคสนี้ก็เหมือนกัน เห็นมีการเขียนไปในกระดาษเนี่ยบอกว่าป้าเนี่ยเขาพยายามไปบอกป้าแล้วนะบอกว่าเนี่ยเขาโดนกระทำแบบนี้เขาโดนข่มขืนแบบนี้
ครับ
แต่ป้าก็ยังเข้าข้างพ่อป้าไม่เชื่อ
ครับ
อันนี้มันสะท้อนสังคมอะไรได้อย่างไหมฮะ
เรื่องอย่างนี้สิ่งที่สะท้อนสังคมแล้วเจ็บปวดมากกว่านั้นนะครับ
อืม
นะ อันนี้ก็คือเรื่องที่คุณแม่แยกทางไป
อืม
แล้วลูกสาวอยู่กับพ่อ
อืม
แต่เราเห็นข่าวอื่นไหมครับ แม่เลี้ยง แม่แท้ๆครับปล่อยให้พ่อเลี้ยง ข่มขืนลูกสาว เพราะว่าแม่กลัวพ่อเลี้ยงเนี่ยจะไม่ส่งเสียเลี้ยงดู
โอ้โห
เคยเกิดเหตุอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ฮะ
แล้วก็เข้าไปช่วย
ฮะ
และอัยการก็จะเข้าไปทุกคดีที่มีเรื่องเด็ก ถ้ามีเรื่องเด็กนะครับอัยการเข้าทุกเรื่องนะครับเป็นหน้าที่อัยการเข้าไปคุ้มครองเด็กตามกฎหมายเข้าไปสอบพยานเด็กไม่ว่าเด็กจะเป็นผู้เสียหาย
ฮะ อืม
หรือเด็กจะเป็นผู้กระทำผิดเองหรือเด็กจะเป็นพยานนะครับเรามีกฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับแล้วเด็กให้การส่วนมากเนี่ยมาตรฐานเนี่ยศาลเชื่อก่อนนะครับ
ครับ
นะแต่ผมก็สงสัยเหมือนกันว่า
อืม
ในทางการดำเนินคดีอาญาในศาลนั้นน่ะเวลาเด็กพูดเนี่ยศาลเชื่อ
อืม
แต่พูดที่บ้านเนี่ยว่าเกิดเหตุร้ายเนี่ยทำไมคนใกล้ตัวผู้ปกครองลุงป้าน้าอาพ่อแม่ไม่เชื่อ
อืม
นะครับตรงนี้ต้องฝากถามสังคมครับว่าเราควรจะต้องดูแลคุ้มครองเด็กอย่างไรโดยเฉพาะเด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ครับ
คนใกล้ตัวญาติพี่น้อง
อืม
มีโอกาสมากที่สุดเป็นข่าวบ่อยกว่าเพื่อนเพราะคนไกลตัวโอกาสทำผิดน้อยกว่า
ครับ
แต่ทีนี้ ต้องดูครับว่าเด็กเนี่ย เขามีทักษะในการช่วยเหลือตนเองอย่างไรจำสองสัปดาห์ที่แล้วได้ไหมครับ
ครับ
เด็กป สี่
ฮะ
ที่ว่าคุณแม่ทำร้ายตัวเอง
โทรศัพท์แจ้งตำรวจเลย
เห็นคุณแม่ทำร้ายตัวเองยกหูโทรศัพท์บอกตำรวจ
เออ
แล้วตำรวจมาช่วยแม่ไว้ได้
ช่วยไว้ได้ทัน
กำลังทำร้ายตัวเองใช่ไหมครับนั่นคือทักษะของเด็กป
ครับ
สี่ ที่รู้จักใช้โทรศัพท์อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้อายุสิบสามร้องไห้ไปตามถนนเดินออกไปหาคนช่วยนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ครับ
อืม
อยากฝากครับ ผู้หญิงและเด็ก โทรครับอย่ากลัวโทรหนึ่งเก้าหนึ่งหาตำรวจนะครับหรือยังมีเบอร์สำรองครับหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดอัยการคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย
อืม ครับ
ในเวลาราชการวันเสาร์ก็แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งเย็นโทรเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบอร์สำรองที่จะเป็นการส่งข้อมูลเรื่องการคุ้มครองเด็กคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชนโทรเข้าไปได้ด้วยครับเขาก็จะประสานงานต่อให้นะครับ
บางครั้งเนี่ยเด็กกลัวเด็กกลัวว่าพอเวลาพูดออกไปเนี่ย ญาติจะไม่เชื่อ
ครับ
ผู้ใหญ่จะไม่เชื่อแต่ผมจะแนะนำแบบนี้นะครับว่าถ้าญาติไม่เชื่อตำรวจเชื่อครับอัยการเชื่อเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่เอาตัวรอดจากสถานการณ์แบบนี้ได้ง่ายที่สุดแต่คุณต้องกล้าที่จะทำมัน
ครับ ต้องกล้าที่จะโทรถ้าไม่โทรเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐจะรู้ได้อย่างไรแล้วจะเข้าไปช่วยเหลือหนูได้ยังไง
อืม
โดยเฉพาะวันนี้ครับนโยบายท่านอัยการสูงสุดท่านอาลีนะครับท่านให้เลยครับว่าการคุ้มครองประชาชนให้อัยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศเดินเข้าหาประชาชน นะการที่ท่านยกหูโทรศัพท์หาเราเนี่ยแปลว่าท่านยกมือขึ้นแล้ว
ครับ
เราจะไปหาท่านทันทีครับ
อืม
เราจะไปทันทีนะครับขอให้ท่านโทรเถอะครับถ้าโทรหนึ่งเก้าหนึ่งยังไม่ติดนะครับ
ครับ
รอก็โทรเข้าเบอร์นี้ครับเรามีเบอร์ให้เลือกนะครับ ทั้งสองเบอร์เนี่ยเขาพร้อมครับที่จะช่วยเหลือดูแลทั้งตำรวจและอัยการพร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลเด็กผู้หญิงนะครับหรือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนครับ
ครับจริงๆอยากทิ้งท้ายตรงไหนว่าอย่างกฎหมายที่จะคุ้มครองในกรณีที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นที่พ่อ กระทำชำเราหรือแม้กระทั่งข่มขืนลูกในไส้หรือลูกเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกฎหมายมีการคุ้มครองยังไงบ้าง
มีครับเรื่องกฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับหรือกฎหมายคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยนะครับ
ครับ
สำนักงานอัยการเราเนี่ยดำเนินคดีเป็นประจำกฎหมายนี้จะปิดตั้งแต่เด็กเป็นใคร
อืม
ปิดแม้กระทั่งพ่อแม่เด็กนะครับว่าเป็นใครเพื่อที่อะไรไม่ต้องการให้รู้ว่าเด็กที่ได้รับผลร้ายเนี่ยอยู่ที่ไหนเป็นใคร
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมาตรฐานตามกฎหมายที่คุ้มครองเด็กเนี่ยมีอยู่ครับ
ครับ
พนักงานตำรวจที่รับแจ้งเหตุนะครับท่านจะโทรหนึ่งเก้าหนึ่งโทรเบอร์โรงพักหรือโทรหาอัยการเขาจะรู้หน้าที่ทันทีครับว่าเขาจะต้องคุ้มครองเด็กแบบเร่งด่วนอย่างไรแล้วก็คุ้มครองเพื่อไม่ให้ใครเนี่ยเข้าถึงตัวเด็กได้
อืม
ไม่ให้รู้ว่าเด็กเป็นใครสังเกตไหมครับแม้แต่ข่าวที่ปรากฏทางทางโทรทัศน์ทางข่าวต่างๆเขาจะเบลอหน้าเด็กหมดหรือจะต้องปิดหน้าเด็กหมดเพื่อไม่ให้รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นใครแม้แต่พ่อแม่เด็ก
ครับ
นะครับก็จะต้องเบลอเพื่ออะไรไม่ให้รู้ว่าถ้ารู้ว่าพ่อแม่เด็กเป็นใครก็จะรู้ว่าเด็กคนนี้เป็นใคร
อืม
เพราะฉะนั้นการจะระบุตัวตนถึงเด็กเนี่ยครับมีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วเห็นเหตุกระทำความผิดเกี่ยวกับเด็กนะครับไม่ว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศนะถูก หน่วงเหนี่ยวกักขังโทรเข้าไปแจ้งได้เลยครับนะครับศูนย์อัยการเนี่ยจะมีหน่วยงานประสานงานต่อแล้วเราก็จะช่วยเข้าไปดูแลคุ้มครองประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปคุ้มครองประชาชนให้ได้รับความปลอดภัยตามที่กฎหมายกำหนดครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีการตัดสินไปที่เรียบร้อย ผู้กระทำผิดได้รับบทลงโทษไปที่เรียบร้อยแล้ว ตรงเนี้ยในส่วนของกฎหมายหรือว่าในส่วนของหน่วยงานต่างๆที่มาดูแลเขาจะมีการดูแลเด็กเหล่านี้ต่อเนื่องไหมฮะ
มีครับเรามีบ้านพักฉุกเฉินเด็กนะครับ
อืม
บ้านพักฉุกเฉินเด็กหรือศูนย์ฟื้นฟูที่กระทรวงพัฒนาความมั่นคงสังคมของมนุษย์เนี่ยครับทำงานกันเป็นทีมกับอัยการคุ้มครองเด็กกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลคดีเกี่ยวกับเด็กเยาวชนนะครับรวมทั้งศาลเยาวชนและครอบครัว
ครับ
จะมีกระบวนการที่เราจะดูแลเพื่อให้ฟื้นฟูแก้ไขให้เด็กกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติอย่าลืมนะครับว่าเด็กคืออนาคตของชาตินะฮะถ้าเด็กมีปัญหาอนาคตของชาติก็หมดไปด้วยเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงให้คนรุ่นใหม่หรือเด็กเนี่ยครับอยู่ในที่ปลอดภัยสังคมดีขึ้นนะครับสร้างความตระหนักรู้นะครับสร้างความสำนึกที่ดีของคนรุ่นต่อไปนะครับชาติจะได้พัฒนาต่อไปได้ครับ
อืม ครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ คุณโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะครับที่มาดำเนินรายการร่วมกับผมในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะได้ความรู้ไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆ น่าจะเป็นเรื่องราวที่จะเป็นอุทาหรณ์เป็นเคสตัวอย่างที่จะเตือนภัยในหลายแง่หลายมุมของสังคมนะครับ หากท่านผู้ชมท่านไหนที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจก็สามารถฝากเรื่องราวของท่านไว้นะครับที่ Facebook หมอความมหาชน หรือติดตามรับชมรายการย้อนหลังของเราได้ชื่อเดียวกันเลยครับ หมอความมหาชนวันนี้ ผมและคุณโกศลวัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ